สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สั่งต้นกล้าชะมวงพร้อมปลูกไว้ที่อ้อนะคะ ต้นกล้าจะมีขนาดตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ ก็จะสูงอยู่ราวๆประมาณ70 เซนถึง 1 เมตรนะคะ น้องไม่บอนลุกขึ้นมายืนให้ลูกค้าดูซิยืนเปรียบเทียบกับต้นไม้เข้าไปใกล้ๆ นี่ก็คือลูกสาวของแม่อ้อนะคะ น้องใบหม่อนยืนเปรียบเทียบกันแล้วครึ่งเอวของน้องใบหม่อนเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือต้นกล้าของชะมวง ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจอยากจะได้ต้นชะมวงพร้อมปลูก ก็ต้นไซส์นี้ขนาดนี้ราคานี้หรือจะรับเป็นเมล็ดพร้อมเพาะ ก็มีเช่นเดียวกันเมล็ดละ 1 บาท จัดส่งทั่วประเทศมีบริการเก็บเงินปลายทาง ที่เบอร์โทร 0876069955 ID Line aungsara09 อ่านว่าอังสรา 09 ค่ะเพื่อนๆคะกับต้นชะมวง ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ